สงครามโลกครั้งที่สอง เป็นสงครามทั่วโลกที่กินเวลาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามเก้า ถึง หนึ่งเก้าสี่ห้า ประเทศส่วนใหญ่ในโลกมีความเกี่ยวข้อง รวมถึงรัฐมหาอำนาจทั้งหมด โดยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนั่นก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรกับฝ่ายอักษะ เรียกได้ว่าเป็นสงครามที่กว้างขวางและยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก มีทหารมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านนายจาก สามสิบ ประเทศเข้าร่วมโดยตรงและประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าสิบถึงแปดสิบ ล้านคน เรียกได้ว่าเป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เสียเงินทุนเยอะที่สุด และมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ถ้าย้อนกลับไปในอดีต ประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดนั่นก็คือ สหภาพโซเวียต ที่มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ล้านคน แต่ในปัจจุบันสหภาพโซเวียตก็ได้ล่มสลายไปแล้วงั้นวันนี้ เอส พี วาย มี สามสิบ อันดับประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีทั้งไทย โซเวียต ลาว กัมพูชา เพื่อนบ้านของเรา ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย อันดับที่ สามสิบ ประเทศเอธิโอเปีย มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมด หนึ่งแสน คน ทหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และพลเมืองที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารที่เสียชีวิตมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน คน อันดับที่ ยี่สิบเก้า ประเทศเติร์กเมนิสถาน มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสน คน ทหาร เจ็ดหมื่น คน และเสียชีวิตจากการขาดแคลนอาหารและโรคภัยต่างๆกว่า สามหมื่น คน อันดับที่ ยี่สิบแปด ประเทศทาจิกิสถาน จำนวนรวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ทหาร ห้าหมื่น คน และการขาดแคลนอาหารมากถึง เจ็ดหมื่น คน อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด จีกิสถาน รวมทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น คน เป็นทหาร เจ็ดหมื่น คน และพลเรือนที่ขาดแคลนอาหารและเป็นโรคจนเสียชีวิตกว่า ห้าหมื่น คน อันดับที่ ยี่สิบหก โมลโดวา การเสียชีวิตโดยรวมมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน เป็นทหารกว่า ห้าหมื่น คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คน และประชาชนที่ขาดแคลนอาหารจนเสียชีวิตมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน คน อันดับที่ ยี่สิบห้า อัลเบเนีย จำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น คน เป็นทหารมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และเสียชีวิตจากการขาดแคลนอาหารมากถึง สามหมื่น คน อันดับที่ ยี่สิบสี่ เนเธอร์แลนด์ รวมการเสียชีวิตมากกว่า สองแสนหนึ่งหมื่น คน ทหาร หกพันเจ็ดร้อย คน ประชากรที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย คน และประชาชนที่อดอยากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน อันดับที่ ยี่สิบสาม ประเทศรัสเซีย เสียชีวิตโดยรวมมากถึง สองแสนห้าหมื่น คน ทหาร สามหมื่น คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและเสียชีวิตมากถึง สองแสนสองหมื่น คน อันดับที่ ยี่สิบสอง อาเซอร์ไบจาน มีผู้เสียชีวิตมากถึง สามแสน คน ทหาร สองแสนหนึ่งหมื่น คน และประชากรที่อดอยากจนเสียชีวิตมากถึง เก้าหมื่น คน อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ประเทศจอร์เจีย การเสียชีวิตโดยรวมถึง สามแสน คน ทหาร หนึ่งแสนเก้าหมื่น คน และประชาชนที่อดอยากจากการขาดแคลนอาหารมากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน อันดับที่ ยี่สิบ ประเทศออสเตรีย จำนวนผู้ที่เสียชีวิตไปมากถึง สามแสนเจ็ดหมื่น คน เป็นทหารมากถึง สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน คน และประชาชนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน คน อันดับที่ สิบเก้า ประเทศลิทัวเนีย จำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง สามแสนเจ็ดหมื่น คน ทหาร สองหมื่นห้าพัน คน และประชาชนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและเสียชีวิตมากถึง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน คน อันดับที่ สิบแปด สหรัฐอเมริกา จำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย คน ทหาร สี่แสนหนึ่งหมื่นสามร้อย คน และพลเรือนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและเสียชีวิตมากถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย คน สิบเจ็ด สหราชอาณาจักร จำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง สี่แสนห้าหมื่นเก้าร้อย คน ทหาร สามแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและเสียชีวิตมากถึง หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อย คน อันดับที่ สิบหก โรมาเนีย เสียชีวิตทั้งหมดกว่า ห้าแสน คน ทหาร สามแสน คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและเสียชีวิตในสงครามครั้งนี้มากถึง สองแสน คน อันดับที่ สิบห้า ประเทศอิตาลี การเสียชีวิตโดยรวมมากถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คน ทหาร สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คน พลเรือนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อย คน อันดับที่ สิบสี่ ประเทศอุซเบกิสถาน จำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตมากถึง ห้าแสนห้าหมื่น คน ทหาร สามแสนสามหมื่น คน และประชาชนที่ขาดแคลนอาหารเสียชีวิตมากถึง สองแสนสองหมื่น คน อันดับที่ สิบสาม ประเทศฟิลิปปินส์ รวมการเสียชีวิตมากถึง ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน เป็นจำนวนทหารมากถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารและเสียชีวิตมากถึง หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน คน และประชาชนที่เป็นโรคและขาดแคลนอาหารและเสียชีวิตมากถึง สามแสนสามหมื่นหกพัน คน อันดับที่ สิบสอง ประเทศฝรั่งเศส จำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดมากถึง หกแสน คน เป็นจำนวนทหารมากถึง สองแสนหนึ่งหมื่น คน และประชาชนที่ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารและเสียชีวิตมากถึง สามแสนเก้าหมื่น คน อันดับที่ สิบเอ็ด จำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดมากถึง หกแสนหกหมื่น คน ทหาร สามแสนหนึ่งหมื่น คน ประชาชนที่อดอยากและเสียชีวิตมากถึง สามแสนห้าหมื่น คน อันดับที่ สิบ ประเทศกรีซ จำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง แปดแสนเจ็ดพัน คน ทหาร สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารและเสียชีวิตมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คน และประชาชนที่เสียชีวิตจากการอดอยากและการเป็นโรคระบาดมากถึง หกแสน คน อันดับที่ เก้า ประเทศฮังการี จำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง แปดแสนหกหมื่นสี่พัน คน ทหาร สองแสน คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหาร หกแสนหกหมื่นสี่พัน คน อันดับที่ แปด ประเทศเบลารุส จำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองล้านสองแสนเก้าหมื่น คน ทหาร หกแสนสองหมื่น คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารและเสียชีวิตในสงครามในครั้งนั้น หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น คน และประชาชนที่อดอยากจนเสียชีวิตมากถึง สามแสนหนึ่งหมื่น คน อันดับที่ เจ็ด ประเทศอินเดีย เสียชีวิตมากถึง สามล้านแปดหมื่นเจ็ดพัน คน ทหาร เจ็ดหมื่นแปดพัน คน ประชาชนที่เสียชีวิตจากการเป็นโรคและขาดแคลนอาหารมากถึง สามล้านคน อันดับที่ หก ประเทศญี่ปุ่น การเสียชีวิตทั้งหมด สามล้านหนึ่งแสน คน ทหาร สองล้านสามแสน คน ประชาชน แปดแสน คน อันดับที่ ห้า เยอรมนี เสียชีวิตโดยรวมทั้งหมด ห้าล้านเจ็ดแสน คน ทหาร สี่ล้านสี่แสนห้าหมื่นหกพัน คน ประชาชนที่ถูกเกณฑ์เข้าไปเป็นทหารและเสียชีวิตมากถึง สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่น คน อันดับที่สี่ ประเทศโปแลนด์ การเสียชีวิตทั้งหมด หก ล้านคน ทหาร สองแสนสี่หมื่น คน ประชาชนที่เสียชีวิตจากการเป็นทหาร
ห้าล้านแปดแสนสองหมื่น
อันดับที่สาม ประเทศยูเครน เสียชีวิตทั้งหมด หกล้านแปดแสนห้าหมื่น คน ทหาร หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น คน ประชาชนที่เสียชีวิตจากการเป็นทหาร
สามล้านเจ็ดแสน
และประชาชนที่เสียชีวิตจากการเป็นโรคระบาดและความอดอยาก
หนึ่งล้านห้าแสนคน
อันดับที่สอง ประเทศรัสเซีย เสียชีวิตทั้งหมดกว่า สิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่น คน ทหาร หกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คน พลเมืองที่เสียชีวิตจากการเป็นทหาร สี่ล้านหนึ่งแสนคน และประชาชนที่อดอยากและเป็นโรคจนเสียชีวิตมากถึง สามล้านหนึ่งแสนคน อันดับที่หนึ่ง ประเทศจีน จำนวนทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ล้านคน โดยเป็นทหารมากถึง สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น คน พลเรือนที่เสียชีวิตจากการเป็นทหาร แปดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คน และเสียชีวิตจากการเป็นโรคระบาดและการอดอยากมากถึง สิบ ล้านคน ส่วนของประเทศไทย เสียชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่สองโดยรวมมากถึง เจ็ดพันหกร้อย คน เป็นทหาร ห้าพันหกร้อย คน และพลเมืองเสียชีวิตจากการเป็นทหารมากถึง สองพัน คน อินโดจีนของฝรั่งเศสอย่างลาว กัมพูชา และเวียดนามเสียชีวิต หนึ่งถึงสองจุดสอง ล้านคน ก่อนจะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีก อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ด้วยล่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ